มาแล้วค่ะคุณพ่อ เสียงใสหวานดังขึ้นทำลายความเงียบของห้องทำงานผู้เป็นบิดา หลังจากประตูเปิดออกกว้าง เอกธิดากวาดสายตามองไปทั่วห้อง เพื่อหวังสำรวจ สิ่งที่เธอพบคือใบหน้ายิ้มแย้มของผู้เป็นบิดาอย่างคุ้นชิน รอยยิ้มเปิดกว้างออกมาอย่างเปิดเผย เมื่อสบสายตากับลูกสาวสุดที่รักของเขา เอ้า มาแล้วเหรอลูก มา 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 มาทำความรู้จักกับคุณครูคนใหม่ เร็วๆ เสกสรรยิ้มร่าออกมาส่งให้ลูกสาว เอกธิดาเดินตรงไปยังโต๊ะทำงานของบิดา ยืนใกล้ๆ แล้วโน้มใบหน้า ยื่นจมูกงำหอมแก้มคนที่นั่งอยู่ ฟอดใหญ่ กลิ่นสบู่อ่อนๆโรยรินออกมาจากตัวลูกสาว ทำให้เสกสรรรับรู้ ถึงอารมณ์สดชื่นของลูกสาวอย่างเด่นชัด พร้อมกันนั้นสาวน้อย ก็หันหน้ามามองหน้าของคนที่นั่งอยู่เก้าอี้ตรงหน้าบิดาของเธอ โดยมีโต๊ะตัวใหญ่กางกั้นอยู่ตรงกลางอย่างอัตโนมัติ รอยยิ้มหวานสดใสเมื่อครู่ หุบยิ้มลงแทบทันที ด้วยภาพที่เธอได้เผชิญอยู่ตรงหน้าคือ ใบหน้าของเด็กสาวใส่แว่นหนาเตอะ ผมยาวสลวย ถูกรวบตึง เป็นพวงไว้ด้านหลัง คิ้วโก่งเด่นดังคันศร อยู่หลังแว่นตาขาวใสหนาเตอะ ที่ดูใหญ่กว่าปกติที่ควรจะเป็น ดวงตากลมโตใสแป๋วนั้นอีก สุกสกราวออกมา จนแทบทะลุออกมาอย่างน่ามอง ปากจิ้มริม สีชมพูแดงเลื่อรับกับจมูกโด่งงอนงามได้รูป ใบหน้าเรียวรูปไข่ ผิวเนียนใส ราวกับผิวเด็กแรกเกิด ร่างบางละหง ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ชุดแสนจะเฉมเชย เอกธิดา มองคนตรงหน้าอย่างไม่วางตา เสื้อลายลูกไม้สีขาวนั่นอีก ดูแล้วตัวโคร่งใหญ่กว่าเจ้าตัวจนน่าตลก ซ้ำกระโปรงสีดำกลีบรอบนั่นอีก แทบจะคุมเก้าอี้ที่เจ้าหล่อนนั่งอยู่จนมิด ดูคลับคล้ายคลับคลาผ้าปูโต๊ะก็ไม่ปาน แถมริมฝีปากของเจ้าหล่อนก็ยอมรับว่าน่ามอง แต่ขณะนี้มันเม้มเข้าหากันจนเป็นเส้นตรง เมื่อดวงตาคู่งามภายใต้แว่นใสวงใหญ่นั้น กำลังสบประสานกับเธอเขม็งอยู่ตอนนี้ พร้อมกันนั้นใบหน้านวลแช่มก็เชิดขึ้นไม่น้อยเมื่อเจ้าหล่อนรับรู้ถึงการถูกประเมินทางสายตาของเธออย่างเปิดเผย คุณพ่อ คุณพ่อไปเอาเด็กแต่งตัวแก่แดดที่ไหนมาคะนี่ แล้วอย่าบอกนะว่าเอามาเป็นติวเตอร์ของดานะคะ เอ่ยเสียงใสถามบิดาออกไปอย่างแปลกใจ โดยคำพูดของเธอ ไม่ได้เกรงใจคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอเลยแม้แต่น้อย เอกธิดาละสายตาจากเด็กสาวตรงหน้าจ้องมองหน้าบิดาอย่างรอคำตอบ ประโยคของลูกสาวเจ้าของบ้าน ไม่ต่างจาก ลูกกระสุนจากอาวุธทรงกระบอก ที่ถูกปล่อยให้พุ่งออกมาผ่านร่างงามของเธอให้ได้รับความเจ็บช้ำ ตั้งแต่เมื่อแรกที่ได้พบเจอ เด็กสาวที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องเมื่อครู่ ทำให้หญิงสาวที่นั่งอยู่รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวด ตั้งแต่2 นาทีแรกที่ก้าวเข้ามาในห้องเลยก็ว่าได้ ลูกดา ก็นี่แหละ คือคุณครูติวเตอร์คนใหม่ของหนู นี่คือหนูลิชชี่ จะมาเป็นติวเตอร์คนใหม่ แล้วจะเริ่มสอนกันจริงๆจังๆวันนี้เลย ถ้าลูกพร้อมนะ มองหน้าลูกสาวยิ้มยิ้มแต่ดวงตาไม่ยิ้มตาม และ ก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ ก็ลูกบอกเองว่า ตกลงจะเรียนกับคุณครูคนใหม่ที่พ่อหาให้ลูก เอ่ยดักคอลูกสาว ด้วยอยากจะทวงสัญญา เพราะเสกสรรเห็นสีหน้าแปลกใจของลูกสาวแล้ว บ่งบอกถึงสัญญาณไม่ชอบมาพากลในกรณีนี้เสียแล้ว ด้วยเขากลัวว่าลูกสาวจะปฏิเสธ ติวเตอร์คนเก่งคนนี้ของเขา นานกว่าที่เสกสรรจะตกลงขอเวลาทั้งหมด ของติวเตอร์คนใหม่ได้ ด้วยเขายอมทุ่มสุดตัวเพื่อซื้อเวลาทั้งหมดของติวเตอร์คนนี้เรียบร้อยแล้ว เสกสรรพูดดักคอลูกสาวอย่างรู้ทันความคิด จากที่เขาประเมิน เด็กสาวตรงหน้า สามารถนำพาลูกของเขาให้ไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอน คุณพ่อ สาวน้อยเรียกผู้เป็นบิดา ยังหวาดหวั่น ก็ ดาคิดว่าจะไม่ใช่เด็กขนาดนี้นี่คะ ถึงแม้นคนตรงหน้าจะพยายามทำตัวมีอายุมากกว่าวัยของเจ้าหล่อน แต่เธอก็รับรู้ได้ดีว่า คนตรงหน้า เด็กมากกว่าที่จะมาทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คุณพ่อไปเอาเด็กแก่แดดแต่งตัวเกินวัยมาเป็นติวเตอร์ของดาได้ยังไงคะเนี่ย โวยวายกับบิดาออกไปยังหวังประท้วง ซึ่งการกล่าวถึงบุคคลที่สามของเธอไม่มีทีท่าว่าจะเกรงใจ คนที่เธอกล่าวถึงเลยแม้สักนิด เอกธิดาพูดอธิบายความคิดของตัวเองด้วยประโยคที่รัวเร็ว จนลืมหายใจ จบประโยคก็สูดหายใจเข้าไปอย่างเต็มปอด ลูกดา อย่าพูดอย่างนั้นสิลูก เกรงใจคุณครูบ้าง ดวงตาคมเข้มตวัดมองลูกสาวอย่างฉุนเฉียว ก็หนูรับปากกับพ่อแล้วนี่ ว่าหนู จะเลือกเรียนกับคุณครูคนใหม่ เอ่ยทวงสัญญาออกไปยังหวังเตือนความทรงจำ คุณพ่อน่ะ ก็ดาไม่คิดนี่คะ ว่าคุณพ่อจะเอาเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ทั้งเฉมทั้งเชย มาเป็นครูติวเตอร์ให้ดานะคะ ใบหน้างองำส่งให้ผู้เป็นบิดายังหวังประท้วง หรือคุณพ่อ แค่อยากอำดาเล่นใช่ไหมคะ คุณพ่อต้องอำดาเล่นแน่ๆเลย เอกธิดาเปิดตาโพลงออกกว้างเมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ คือการล้อเล่น หรืออำเธอเล่นเพื่อความสนุกของผู้เป็นบิดา ลูกดา เสกสรรเค้นเสียงเข้มลอดไหลฟัน เรียกชื่อลูกสาวออกไป ยังเหลืออด ซึ่งน้ำเสียงนี้เอกธิดารับรู้ดีว่าเป็นน้ำเสียงที่ฟังดูจริงจังยิ่งนัก เสียงนั้นทำให้ดวงตาคู่สวยหม่นแสงลงนิดนึง ถ้าได้ลองว่าพ่อของเธอ ได้เปล่งน้ำเสียง อย่างนี้ออกมาครั้งไหน นั่นหมายถึงความไม่พอใจอย่างมากในอะไรสักอย่าง ซึ่งเอกธิดาก็รับรู้แล้วว่า สาเหตุที่ทำให้พ่อของเธอเป็นอย่างนั้น จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากการกระทำของเธอเอง ที่วิจารณ์คนที่นั่งอยู่อย่างไม่ปิดบัง คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าจะมาเป็นติวเตอร์คนใหม่ของเธอนั่นเอง พ่อ ก็ไม่อยากตำหนิ ดาหรอกนะในเรื่องนี้ แต่ดาควรจะตรึกตรองพฤติกรรมและคำพูดของลูก ที่ใช้วิจารณ์คนอื่นอีกครั้ง เมื่อกี้หนูพูดไม่น่ารักเลย พ่อไม่เคยสอนลูกนะว่า ให้ดูถูกคนอื่น โดยการประเมินด้วยมุมมองที่ผิวเผิน การดูคนแต่ภายนอกนั้นอีก มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างมาก ตำหนิลูกสาวออกไปยังหวังจะสั่งสอนให้ได้คิด และนี่หนูลิชชี่จะมาเป็นติวเตอร์หนูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อไม่รู้หรอกนะ ว่าจะยังไง เอ่ยเสียงทุ้มเข้มแต่แฝงไว้ด้วยความหมาย หนูรับปากจะเรียนกับติวเตอร์คนนี้แล้ว พ่อก็ถือว่านั่นเป็นคำมั่น ดวงตาคู่คมจ้องมองลูกสาวทุกอิริยาบถ และพ่อก็ได้โทรศัพท์ยกเลิกคุณครูติวเตอร์ทั้ง6คนของลูกเรียบร้อยแล้ว น้ำเสียงทุ้มเข้มพูดกับลูกสาวอย่างดูจริงจัง และ อยากสื่อให้ลูกสาวสุดที่รักรับรู้ว่า เขาเอาจริงเอาจัง ในเรื่องนี้มากแค่ไหน คุณพ่อ เอกธิดาสบประสานสายตาคู่สวยกับพ่อของเธออยู่ชั่วขณะ แล้วเธอ ก็ได้ข้อสรุป โอ้ยเอาละค่ะ ดาเราไม่เข้าใจคุณพ่อเลยที่เลือกเด็ก เอกธิดาจบประโยคไว้แค่นั้น เมื่อหันไปสบตาเขียวเข้มของบิดา ที่จ้องเขม็งมาที่เธออีกรอบ เอกธิดารับรู้ได้ทันทีว่าเธอควรจะสงบปากสงบคำได้แล้ว ถ้าไม่งั้นอารมณ์ของบิดาของเธอคงจะต้องเดือดดาลขึ้นมาอีกเป็นแน่ และนั่นคงไม่เป็นผลดีกับเธอสักเท่าไหร่ ถึงแม้นเอกธิดา จะรู้ดีว่าผู้เป็นบิดารักเธอมากแค่ไหน แต่ขอบเขตของการตามใจ นั้นมีขีดจำกัดอยู่ที่จุดของมันเสมอ และความรู้สึกของผู้เป็นบิดา คือสิ่งที่เอกธิดา อยากจะถนอม โอเคโอเคค่ะคุณพ่อ เรียนก็เรียน แล้วคุณพ่ออย่าลืมสัญญานะคะ ว่าจะให้ดาเลือกได้เลยว่าจะเรียนหรือไม่เรียนวันไหน เวลาไหน หญิงสาวทวงสัญญากับบิดากลับไปบ้างเช่นกัน พูดด้วยน้ำเสียงเง้างอนแต่ไม่จริงจังนัก พ่อไม่ลืมหรอก เอาเป็นว่าตามนั้น งั้นพ่อออกไปก่อนนะ หนูจะได้ตกลงกับคุณครูว่าจะเรียนวันไหนเวลาไหน น้ำเสียงทุ้มนุ่มอุ่นส่งให้ลูกสาวยังพอใจ ที่ลูกสาวตอบรับสิ่งที่เขาต้องการ ลุงริชชี่ครับเอาเป็นว่าลุงฝากลูกสาวเลยแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ตกลงกับน้องดาได้เลย ลุงฝากด้วยนะ เสกสรรมองหน้าเด็กสาวตรงหน้าด้วยแววตาที่สุดแสนจะอบอุ่น ซึ่งมันต่างจากแววตาที่ใช้มองลูกสาวของเขาเมื่อครู่นี้อย่างสิ้นเชิง ขอบคุณค่ะคุณลุง ตอบชายตรงหน้าออกไปด้วยน้ำเสียงที่กังวานใส นั่นเป็นประโยคแรกที่เอกธิดาได้ยิน นับตั้งแต่เธอก้าวเข้ามาในห้องทำงานของผู้เป็นบิดา จากติวเตอร์คนใหม่ของเธอ น้ำเสียงหวานดุจระฆังแก้ว ซึ่งน่าฟังยิ่งนัก เอกธิดา คิดในใจ งั้นพ่อออกไปก่อนนะลูกดา ตกลงกันให้เสร็จสรรพ ได้ความว่ายังไงก็ค่อยว่ากันอีกที พ่อขอตัวก่อนนะ จบประโยคเสกสรรก็ลุกพรวดขึ้นอย่างลุ้นระทึกในหัวใจของเขา แล้วพาตัวเอง เดินออกจากห้องทำงานไปอย่างสบายตัว แต่ไม่ลืมที่จะหันหลังกลับมาปิดประตูห้องกว้าง ตามหลังอย่างเบามือ เสกสรร กลัวนักกลัวหนาว่าลูกสาวจะยืนกระต่ายขาเดียวไม่ยอมเรียนกับติวเตอร์คนเก่งที่เขาหาให้ ส่งผลให้เขา ต้องงัดไม้ตายออกมาใช้ จนทำให้ลูกสาวซิโลลาบ ยอมเรียนอย่างที่เขาต้องการ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาดีใจยิ่งนัก งั้นพ่อออกไปก่อนนะลูกดา ตกลงกันให้เสร็จสรรพ ได้ความว่ายังไงก็ค่อยว่ากันอีกที พ่อขอตัวก่อนละกัน จบประโยคเสกสรรก็ลุกพรวดขึ้น อย่างลุ้นระทึกในหัวใจของเขา แล้วพาตัวเองเดินออกจากห้องทำงานไปอย่างสบายตัว แต่ไม่ลืมที่จะหันกลับมาปิดประตูห้องกว้างตามหลังอย่างเบามือ เสกสรรกลัวนักกลัวหนา ว่าลูกสาวจะยืนกระต่ายขาเดียวไม่ยอมเรียนกับติวเตอร์คนเก่งที่เขาหาให้ ส่งผลให้เขาต้องงัดไม้ตายออกมาใช้ จนทำให้ลูกสาวศิโรราบ ยอมเรียนอย่างที่เขาต้องการ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาดีใจยิ่งนัก เฮ้ย คุณพ่อนะคุณพ่อ ไม่รู้ไปเอาเด็กที่ไหนมาสอน ไหนบอกว่าอยากให้คะแนนเกรดเฉลี่ย กระเตื้องขึ้นจนได้ที่หนึ่งของชั้นปี ถ้าเป็นอย่างนี้คงไม่มีวัน เป็นทายาทผู้สืบทอดตระกูลต่ออย่างแน่เลยเรา เฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะ ใครใช้คุณพ่อ หาเด็กมาเป็นติวเตอร์ให้อะนะ บ่นอุบอิบออกมาเบาๆ หลังจากหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ตัวใหญ่ แทนบิดา และเธอคิดว่าคนนั่งอยู่ข้างหน้า จะไม่ได้ยินสิ่งที่ดูเหมือนเอกธิดาจะพูดกับตัวเองเสียมากกว่า ไม่ใช่เด็กหรอกนะคะ เท่าที่รู้ก็อายุมากกว่าคุณ1 ปีแล้วกัน ใบหน้าบึ้งตึงขึ้นมาแทบทันทีหลังจบประโยคนั้น เด็กสาวจ้องมองคนตรงหน้าผ่านแว่นหนาด้วยแววตาที่เขียวเข้ม หวังให้คนตรงหน้ารับรู้ว่าเธอได้ยินสิ่งที่เจ้าหล่อนพูดทั้งหมด และชักเริ่มไม่พอใจที่หญิงสาวประเมินเธอออกมาตรงๆ อย่างไม่มีกักความรู้สึกไว้เลยแม้แต่น้อย จริงน่ะ เอ่ยถามติวเตอร์คนใหม่ด้วยความแปลกใจ แล้วเกิดเดือนไหน ปีไหนล่ะ ที่ว่าเกิดก่อนเป็นปีน่ะ จบประโยค เธอก็ได้รับคำตอบจากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นติวเตอร์ของเธอแทบทันที ก็นับดูแล้ว เกิดก่อนแค่3 เดือนเอง ดาคงไม่ถือว่าเป็นพี่หรอกนะ ถือว่าเป็นเพื่อนกันละกัน รอยยิ้มผายผุดขึ้นบนใบหน้างามแทบทันที ด้วยเธอพอใจในความคิดของตัวเอง อะไรนะ ชื่อลิชชี่ใช่ไหม เราชื่อดานะ พูดกับคนตรงหน้าอย่างหวังประเมินอาการ แต่ปฏิกิริยาที่เธอได้รับตอบกลับมา คือความเฉยเมย ซึ่งเป็นท่าทางที่ขัดในหัวใจของเธอยิ่งนัก เอาเป็นว่าเราจะเรียนกันวันละ1 ชั่วโมง หลังจากเราเลิกเรียนกลับมาก็ประมาณ6 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม แล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์งดนะ ตกลงกับคนที่อยู่ตรงหน้าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสดใส หลังจากเธอได้เป็นคนกำหนดเวลาแห่งความสุขได้ดังใจหมาย พอดีเลย วันเสาร์วันอาทิตย์จะได้ไปเที่ยวเล่นกับพลอยเสียที นี่ ถ้าได้ข่าวว่าดาว่างนะ พลอยคงดีใจมากเลยแหละ ออกเดทครั้งก่อน ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่2 ชั่วโมงเอง ถ้าพลอยรู้ว่าได้เวลาของดาทั้งวัน พลอยคงมีความสุขมากเลย เอกธิดาพูดขึ้นมาลอยๆ หวังให้คนตรงหน้ายินดีด้วยไปกับเธอ เด็กสาวยิ้มกว้างออกมาอย่างเต็มหน้า หันมามองคนตรงหน้ายังลืมตัว ทันใดนั้นรอยยิ้มผุดผาย ก็หุบลงแทบทันที เมื่อเธอรับรู้ถึงความเฉยเมยเย็นชาของคนตรงหน้า อย่างไร้ความรู้สึก ซึ่งดวงตาคู่งามที่สบประสานเข้ากับสายตา อีกคู่ที่ดูว่างเปล่าไร้ความรู้สึก จนยากจะอ่านความหมายได้ ไม่ได้ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส ต้องเรียนตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่ม ส่วนวันอาทิตย์ก็เรียนตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็นค่ะ ให้ว่างวันศุกร์และวันเสาร์เหมือนเดิมนะคะ เสียงใสหวานตกลง เรื่องตารางการเรียน เพิ่มจากข้อตกลงจากเมื่อครู่อีกเท่าตัว อะไรนะ นี่แค่ติวเตอร์คนเดียว จะใช้เวลาสอนเท่ากับติวเตอร์6 คนเลยเหรอ ลากเสียงยาวยังหวังเตือนสติ จะไหวเหรอติวเตอร์คนใหม่ การเรียนไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน เล่นสอนทุกวัน จะเตรียมตัวการสอนได้ทันหรอคะ แล้วนี่ สอนเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้ ประโยคสุดท้ายลดเสียงลงยังหวังให้อีกคนไม่ได้ยิน ซ้ำสายตาคู่งามก็จ้องมองคนตรงหน้าอย่างประเมิน สอนเป็นหรือไม่เป็น เดี๋ยวก็รู้ค่ะ เอาตามนี้เลยแล้วกันนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดของคุณเลยแล้วกัน คงยังไม่ได้เรียนวันนี้ค่ะ แต่เรามาตกลงกติกากันก่อน เรื่องเรียนนะคะ จะได้เข้าใจตรงกัน แต่ละวันจะเรียนวันละ2 ชั่วโมง จะเรียนวันละวิชา เป็นวิชาหลักๆของหลักสูตร และวันอาทิตย์จะเป็นการเรียนทำโจทย์ข้อสอบ และทบทวนสิ่งที่เรียนมาทั้งอาทิตย์ นี่คือโปรแกรมคร่าวๆ คิดว่าคุณคงเข้าใจนะคะ และนี่คือตารางการสอนว่าวันไหนเรียนวิชาอะไร จบประโยคก็ยื่นกระดาษแผ่นบาง ที่แบ่งเป็นตารางยื่นให้คนตรงหน้าอย่างใส่ใจ เอกธิดาเบิกตาโตแทบถลนออกมา มองคนตรงหน้าสุดแสนจะตกใจ โอ้ อะไรเนี่ย เล่นสอนเองทุกวิชาเลยเหรอ นี่มันอาจารย์ถึง6 คนเลยนะ ที่สามารถสอนทั้งหมดของวิชาในตารางนี้ได้น่ะ แล้วจะเหมาสอนคนเดียวเลยเหรอ พูดกับคนตรงหน้าอย่างนึกฉงน ชวนให้สงสัยในหญิงสาวตรงหน้ายิ่งนัก ก็บอกแล้วไง เดี๋ยวก็รู้ เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยแล้วกัน น้ำเสียงท้าทายของติวเตอร์คนใหม่ในประโยคเมื่อครู่ ส่งผลให้เอกธิดาหันควับกลับไปมองคนตรงหน้าแทบทันที สาดสายตาคมเข้ม คุกคามกลับไปยังคนที่เอ่ยประโยคนั้น เอกธิดารู้สึกว่าคนตรงหน้าของเธอมีสายตาที่สุดแสนจะฉ่ำหวาน แต่เย็นชาเสียเหลือเกิน เวลาที่เธอจ้องมองสบตาคู่หวานคู่นี้ ทำให้เธอนึกอยากจะจับตัวเธอมาเขย่าแรงๆ เพื่อให้น้ำแข็งที่มองผ่านสายตาคู่งามคู่นี้ ที่แฝงตัวอยู่ใต้แว่นอันใหญ่ กว่าปกติของเธอละลายไปในทันที ยิ่งมองก็ยิ่งเห็นถึงความเย็นชาที่แฝงไว้ในดวงตาคู่งามนั้น ชวนให้เกิดความหงุดหงิด และกำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นความกรุ่นโกรธขึ้นมาในอารมณ์ของเธอ เอกธิดาอยากจะรู้นักว่าจะมีสิ่งไหนที่จะทำให้น้ำแข็ง ที่อยู่ตรงหน้าของเธอละลายได้บ้าง ความเฉยเมยเย็นชา เสริมด้วยสายตาว่างเปล่าที่ใช้มองเธอ ทำให้รู้สึกหงุดหงิดในหัวใจยิ่งนัก คิดเหรอว่าจะกลัว ไม่มีวันสิละ แม่ติวเตอร์เชยเฉม เย็นชา แล้วเราจะได้เห็นดีกันว่าใครเป็นใคร เอกธิดาบอกกับตัวเองในใจ